จะเป็นก็ได้ แต่เรื่องนี้ครับมันดันเกี่ยวข้องกับ เนื้อหาทั้งหมด มันเลยดูโป๊เพราะว่าความจำเป็นแล้วมันทำออกมาได้ไม่น่าเกลียด
ค่ะ ค่ะแล้วในทางด้านความคิดเห็นของผู้กำกับบ้าง <laughs> คิดว่าภาพยนตร์เรื่องนี้โป๊ไหม
คือถ้าสำหรับคนทั่วไปอะฮะที่ได้
ค่ะ
ชมภาพยนตร์นะฮะก็คือหนังเรื่องนี้ก็อาจจะเรียกว่าโป๊สำหรับคนทั่วไป
ค่ะ
แต่ว่าคือถ้าแยกตามหนังจริงๆเนี่ยผมว่าคือสำหรับผมเนี่ยคำว่าหนังโป๊คือหนังเอกฮะ
ค่ะ
ที่โจ๋งครึ่มจะชัดๆอะไรเงี้ยคือสำหรับผมคือเนื่องด้วยหนังก็เป็นหนังที่มีเรตติ้งที่กำหนด อายุผู้ชมอยู่แล้วฮะซึ่งถ้าผู้ชมที่มีวุฒิภาวะเหมาะสมที่จะได้ชมผมว่า สำหรับผมไม่จัดว่ามันโป๊นะฮะเพราะว่าการเขาเรียกว่าอะไร
ค่ะ
การทำอะไรกันของตัวละครในเรื่องนี้มันส่งเสริมสิ่งที่หนังต้องการจะบอกส่งเสริม message อะไรเงี้ย
ค่ะแล้วก็อย่างที่ทั้งสองท่านได้ให้ความคิดเห็นมาในมุมมองแนวคิดต่างๆเลยนะคะก็แล้วคิดว่าอะไรที่เป็นเสน่ห์สำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้ที่แบบว่าชัดเจนมากๆเลยสำหรับ Fifty Shades of Grey ใครท่านไหนตอบก่อนดี
ก็คือผมว่าสองอย่างที่เป็นสองคำถามสองคำถามแรกนะฮะก็คือว่าในส่วนคือสำหรับผมเนี่ยผมชอบความที่มันเป็นแฟนตาซีมันเหนือจริงนะฮะสิ่งที่เกิดขึ้นในสำหรับผมผมว่าเหนือจริงนะแต่ว่ามันทำให้คนดูคือมันตอบโจทย์ในเชิง
ค่ะ
entertainment นะฮะว่ามันทำให้เราแบบ
ค่ะ
ลืมเรื่องชีวิตจริงเราไปอะไรเงี้ยมันเหมือนว่าซึ่งสำหรับผมเนี่ยถ้าหนังเรื่องไหนมันทำหน้าที่ที่จะทำให้คนดู entertain นะฮะออกจากโลกแห่งความเป็นจริงอะไรเงี้ยผมว่าหนังเรื่องนี้มันก็ทำหน้าที่ของมันได้อย่างสมบูรณ์แล้วนะฮะแล้วก็อีกส่วนนึงก็คือเรื่อง
ค่ะ
casting ที่ได้บอกไปแล้วว่าเรื่องนี้จุดเด่นที่สุดหลังจากที่ได้ชมทั้งสองอย่างครับ
ค่ะ
ก็ส่วนตัวคิดว่าเสน่ห์ของ Fifty Shades of Grey เวอร์ชันนี้น่าจะมาจากพระเอกนางเอก ผมว่า มันมีพลังเสน่ห์บางอย่างออกมาจากนักแสดงสองคนนี้เยอะมาก อย่างที่พี่ปิ๊งบอกว่ามันคือ casting ที่เหมาะ คือก่อนหน้านี้ครับ ก่อนที่จะเป็นพระเอกคนนี้เจมี่ดอนแนนเนี่ยฮะมันคือมีการ
ค่ะ
cast พระเอกคนอื่นมาก่อน แล้วเขาถอนตัวไป อย่างคนนั้นจะรู้สึกว่า มัน cast ไม่เหมาะนะอะไรอย่างเงี้ยแต่พอมาเจอสองคนนี้แล้วดูในหนังอะเราจะเห็นว่าเคมีเขาเข้ากันมาก แล้วมันมีพลังบางอย่างออกมาแบบว่าเหลือล้นทีเดียวอย่างมิสเตอร์เกรย์ในเวอร์ชันเนี้ยจะเห็นเลยว่า เราเชื่อว่าเขาคือแบบ หนุ่มหล่อมหาเศรษฐีคือมันใช่ฮะแล้วก็อีกอย่างที่เป็นเสน่ห์ของหนังเรื่องนี้ผมว่าหลักๆคือ mood and tone
ค่ะ
มันมีบรรยากาศที่แบบว่าเซ็กซี่ ยั่วยวน อยู่เรื่อยๆถึงแม้ว่ามันอาจจะไม่ใช่ฉากที่เหมือนกับว่าเป็นฉากโป๊หรือฉากอะไรก็แล้วแต่เราก็ยังเห็นว่าพระเอกนางเอกมีความแบบ
ค่ะ
ไม่ค่อยแน่ใจมีความยั่วยวนมีความเซ็กซี่อะไรอย่างเงี้ยดึงดูดอยู่ตลอดเวลา มันเลยรู้สึกว่ามันกลายเป็นเสน่ห์ทำให้ Fifty Shades of Grey เนี่ยประสบความสำเร็จด้วย
ค่ะแล้วอย่างทั้งสองท่านคิดว่าฉากไหนในเรื่องที่เป็นฉากที่ประทับใจที่สุด อย่างเมื่อกี้ทางคุณการบอกว่ามันก็จะคือในเรื่องของ mood and tone ที่พระเอกนางเอกเนี่ยได้แสดงออกมาเนี่ยมันจะรู้สึกแบบมันน่าติดตาม อย่างเมื่อกี้ดิมนึกขึ้นได้มันจะมีฉากหนึ่งที่เป็นกระแสที่หลายๆท่านพูดถึงเป็นฉากที่นางเอกกัดปาก <laughs> ถือว่าเป็นเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งแล้วในส่วนฉากไหนคะที่ทางคุณกันเนี่ยมีความชอบเป็นพิเศษ
จริงๆ อย่างที่พูดไปตอนแรกครับผมชอบฉากที่เป็นฉากโรแมนติกมากกว่าฉาก
ค่ะ
เลิฟซีนนะ
ค่ะ
มีซีนหนึ่งถ้าผมชอบมากจะชอบฉากที่พระเอกนางเอกเขาขึ้นไปบนเครื่องบินกันอะ
อืม
มันดูโรแมนติกมากนะ แล้วก็มีเพลงของเอลิกูดิงขึ้นมาคือจังหวะทุกอย่างมันใช่มันดูเป็นฉากที่แบบ
ค่ะ
เป็นฉากโรแมนติกในฝันด้วยฮะเพราะบอกว่าคนทั่วไปคงไม่มีทางแบบ ไปขึ้นเครื่องบินบินส่วนตัวแล้วโอ้โหโรแมนติกขนาดนั้น
ค่ะ
ผมว่าพอมันมาอยู่ในหนังรักเรื่องนี้ทำให้มันดูแบบ
ด้วยเพลงประกอบของภาพยนตร์ก็ถือว่าเป็น
ด้วย
เพลงแต่ละเพลงก็จะเป็นเพลงที่ฮิตมากๆแล้วก็หลายๆคนก็พูดถึงมากว่าในเนื้อเรื่องของในเพลงที่มาใส่กับเนื้อเรื่องในแต่ละตอนก็มีความเหมาะสมและลงตัวมากเช่นเดียวกัน
ใช่ ผมว่าหลายเพลงแล้วก็อย่างส่วนตัวเนี่ย ก่อนที่จะมันมีเพลงเก่าอยู่เพลงหนึ่งอะฮะอย่าง Crazy in Love ของ Beyonce โอเคเราได้ฟังเวอร์ชัน
ค่ะ
remix แล้วเราก็รอลุ้นว่า เฮ้ย ในหนังมันจะมาซีนไหนวะ แล้วมันดันมาในซีนที่แบบ โอ้โห ใช่เลย เป็นซีนที่เซ็กซี่ที่สุดในหนังด้วย มันมาพอดีมาก
ค่ะ แล้วคุณปิ๊งล่ะคะชอบฉากไหนเป็นพิเศษ
ผมชอบช่วง ต้นๆของหนังหมดเลยฮะทุกฉากช่วงที่เขาไล่จีบกันนะฮะ
ค่ะ
ช่วงก่อนที่เขาจะ อะไรอะไรกัน
<laughs>
ผมชอบพวกนั้นมากกว่าฉาก
ค่ะ
erotic ทั้งหลายฮะโดยเฉพาะฉากแรกผมว่าสำคัญมากฉากแรกที่เขาเจอกันที่เขาไปในออฟฟิศแล้วก็
ค่ะ
มีการเขาเรียกว่าอะไร มีการเชือดเฉือนกันทางคำพูด
วาจานิดหน่อย
ซึ่งหลังจากที่เราดูฉากนี้แล้วเนี่ยมันจะทำให้เกิดซึ่งผมถือว่าเป็นฉากเปิดตัวละครที่ดีนะมันทำให้เราอยาก
ค่ะ
คือเรารู้แล้วว่าหนังเรื่องนี้มันจะนำพาไปสู่ เรื่อง erotic แต่พอเราดูฉากแรกเนี่ยเราทำให้เราคือมันเป็นฉากที่ทำให้เรา จูนตัวเองเข้ากับตัวละครได้อย่างรวดเร็วอะครับ
ใช่ดิมก็คืออย่างดิมเองดิมเป็นคนทั่วไปที่ได้รับชมเนี่ยก็คือแบบเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากเป็นอนาตาเซียเราอยากมีผู้ชายในฝันอย่างมิสเตอร์เกรย์เพราะว่าคือเหมือนอย่างที่ทางคุณปิงได้บอกว่าในเรื่องของแบบ คือนักแสดงเขาก็ทำให้เราเชื่อแล้วทำให้คนทั่วไปรู้สึกว่าเราก็เป็นแบบนั้นได้นะคะอันนี้ก็คือเป็นมุมมองแนวคิดนะคะของทางกูรูนะคะในแวดวงของภาพยนตร์ของบ้านเรานะคะและเดี๋ยว เราก็จะไปฟังแนวความคิดเห็นของ Celebrity Guest ของเรานะคะ ก็คือดาราของเราทั้งสองท่านนะคะ เดี๋ยวจากนี้ไปนะคะ เราขอเรียนเชิญคุณเชอร์เบลนะคะ และคุณแท็กพระรันยูนะคะ ก็จะมาร่วมพูดคุยกับเราบนเวทีอีกสักครู่เดียวนะคะ แต่ตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวดิมจะต้องขออนุญาตถามเป็นอันนี้เป็นคำถามส่วนตัวนิดนึงนะคะ อย่างแบบว่า ในหนังเนี่ยก็คือมิสเตอร์เกรย์เนี่ยเขาก็จะมี character ใน look ของ businessman ที่สาวๆ หลายๆ คนเนี่ยมีความคลั่งไคล้และความแบบรู้สึกว่าเฮ้ยฉันอยากได้แฟนแบบนี้ และในขณะเดียวกันนะนาตาเซียนางเอกของเรื่องก็จะเป็นนักศึกษาสาวที่โอ้โหรู้สึกว่าพอ